เฮ้ยมาดิก็มาดิสวัสดีครับวันนี้มาพบกับเราสองคนเช่นเคยนะครับกับช่องป่าเอวหัวหมุนผ้าพามาพามผาพามโอเคก็วันนี้เรามีเท่าไหร่เรามีทุนมาห้าร้อยบาทนะคะก็เราจะมาเล่นเกมอะไรเนี่ย g o s d e n สกูสเกาสเกาโอเคเริ่มมันดีกว่านะครับอย่าให้เสียเวลายาวๆไปวันนี้โอเคถ้าเราได้พอร์ตเราก็จะได้เงินรางวังซ้ายนะดูได้เลยก็นั่นเองสามตัวสามกโลก็เจ็ดจุดห้ามารีครับมาดีครับกดกดหมุนฟรีเลยเอ้ยหมุนไปเลย หมุนอะไรวะหมุน,มนอัตโนมัติเออหมุนออโต้ก็ได้เออติดปากติดปากติดที่ปากปากอมอะไรอยู่วะฮะปอกผมอมอะไรอยู่ไม่รู้ครับโอเคอเอ้ยอ,อีกมาเฮ้ยมาดิก็ไม่ a t the fuck โอ้ยห้าร้อยเป็นไงห้าร้อยห้าร้อยแน่นอน <c oughs> กำไรแล้ว,ลวเพื่อน เพื่อนเพื่อนดูดีกระโลกแจกโชคครับเพื่อนโอเคเลยโอเคเดี๋ยวเราหมุนให้มันหมดหมดฟีดเอ้ยหมดออตโอตโอ้ก่อนนะโอเคก็ยังไงอะเราเอาแค่นี้ไหมเอาแค่นี้แหละเอาค<ร>า,าชาบูคาชาบูคาชาบูอืม,อม,มนี่ก็กินแต่สุกกี้อ,อะไรของมึงก็ไม่เออเอาเราได้<ม>ได้เงินจากนี้เราเอามากินของดีๆหน่อยดิ ใช่ไมหมครับเพื่อนๆพืนขับเพื่อนๆน,น,น,นโอเคก็เท่านี้นะก็ได้เท่านี้ก็พอแล้วเราถือว่ากําไรนิดหน่อยเราว่าเอาเพราะว่าช่วงหลังๆเราไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะอโอเคก็วันนี้พอแค่นี้วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับช่องปาอกหัวหมุนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันด้วย เค้กดกระดิ่งแยกดกระดิ่งแยกเตอร์ดิ้งไปเลยครับกระดิ่งนะครับกระดิ่งไอเนี้ยกดกระดิ่งด้วยนะครับครับแล้วก็ฝากแช่วมาด้วยนะครับครับพูดผิดพูดผิดไหมดแล้วเนี่ยคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆก็ฝากติดตามนะครับครับก็สหรับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ